สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ วันลุมพินี สี่สิบ ที่จะเกิดขึ้นวันศุกร์นี้นะครับ มีคู่มวยคู่หนึ่งที่น่าสนใจเป็นอย่างมากในความคิดผม ไม่ใช่คู่เจ้าเสือใหญ่ ไม่ใช่คู่อาลีฟนะครับ คู่มวยที่ผมพูดว่าน่าสนใจที่สุดเนี่ย คือคู่หญิงหนึ่งเดียวหนึ่งคู่ในรายการวันศุกร์นี้นะครับ สิบ พฤศจิกายน วันลุมพินี สี่สิบ น้องแอ้ม แฟร์เท็กซ์ เจอ เพชรชุมแพ ไฮแลนด์ยิม ต้องบอกว่าคนประกบคู่ของวันลุมพินีนะครับ ประกบได้หนังชีวิตมาก ประกบได้ดราม่ามากนะครับ ถ้าดูเป็นกีฬาคู่นี้ก็อาจจะเป็นแค่คู่ที่เจ็ด คู่เริ่มของรายการลุมพินีนะครับ คู่ คู่ที่หกคือคู่เอกของ Friday Fight คู่เจ็ดคือคู่เริ่มรายการวันลุมพินี ก็อาจจะเป็นแค่คู่คู่หนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูรายการตามแม่มาเม้าท์มอยมวยไทยแล้วเนี่ย ถ้าได้ดูการสัมภาษณ์ของน้องแอมแฟร์เท็กซ์ แล้วก็เพชรชุมแพไฮแลนด์ยิมเนี่ยนะครับ คู่นี้คือหนังชีวิต ชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยนะครับ ฟังออกมาเนี่ยนะฮะ มันก๊อปปี้กันมาเลยนะครับ มันลำบากมากนะครับ มันยากมากนะครับ น้องแอมเนี่ยนะฮะ ฟังมาได้แป๊บหนึ่งเนี่ย เด็กคนหนึ่งนะครับ อายุแปดขวบ ถูกส่งไปอยู่โรงเรียนประจำนะครับ คุณแม่ไม่มีเงิน เอาลูกไปเรียนโรงเรียนประจำ แล้วตัวเองต้องแบบ ไปทำงานนะครับ ภาพที่น้องแอมเล่ามาเนี่ย เหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่มันติดอยู่ในสมองของเด็กแปดขวบครับ ภาพที่คุณแม่เดิน ภาพที่คุณแม่ตัวเองเดินหันหลังกลับไปแล้วไม่มองกลับมาครับ เด็กแปดขวบครับ ไปเรียนโรงเรียนประจำครับ คุณแม่เดินหายไปฮะ ติดอยู่ในสมองจนโต มันชีวิตขนาดไหนครับ มันชีวิตมากครับ ฟังแล้วน้ำตาไม่เอ่อเนี่ย มัน ถ้าฟังแล้วน้ำตาไม่เอ่อแสดงว่าคุณมีเรื่องลำบากกว่านั้นนะฮะ เพชรชุมแพนะครับ ลำบากไม่แพ้กัน เห็นเพื่อนกินฝรั่งครับ ตัวเองไปคุ้ยขยะ หาเศษขยะไปขาย เจอฝรั่งครับ หยิบฝรั่งขึ้นมากินนะ ลำบากขนาดไหนครับ ลำบากมาก ทั้งสองคนนี่เหมือนกันมากครับ ทั้งสองคนเป็นเด็กใฝ่ดีไขว่คว้าหาโอกาส ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ได้เรียนฟรีโควต้านักกีฬาเหมือนเหมือนกันครับ น้องแอมได้เหรียญทองกีฬามวยไทยสมัครเล่นที่มาเลเซีย ได้เรียนฟรีเรียนจนจบครับ เพชรชุมแพก็อยู่ในเส้นทางนี้ครับ เส้นทางนักกีฬาได้เรียนฟรีนะครับไขว่คว้าหาโอกาส ช่วงโควิดนะครับ เพชรชุมแพขายไก่ย่างครับ น้องแอม ต้องตัดสินใจว่า ไม่ต่อยมวยไม่ได้ละ มวยเลี้ยงตัวไม่ได้ ไปเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสนะครับ สุดท้ายทั้งสองคนเหมือนกันเส้นทางอะไรก็แล้วแต่กลับต้องมาชกมวยอีกครั้ง แล้วทั้งสองก็จะมาเจอกันวันศุกร์นี้นะครับ คนประกบคู่นะประกบได้โหดจริงๆนะครับ ถ้าไม่รู้ <laughs> ถ้าถ้าไม่รู้เรื่องราวจากที่เราสัมภาษณ์ไปเนี่ย ถ้าได้รู้แล้วทุกคนจะต้องคิดเหมือนผมก็บอกว่า โอ้โหทำไมประกบได้โหดขนาดนี้ทำไมประกบได้หนังชีวิตขนาดนี้อ่ะเราจะให้เกียรตินักสู้ทั้งสองคนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้เหมือนรถถังซุปเปอร์เล็ก ให้เหมือน <laughs> จอนาธานแฮกแฮกเกอร์ตี้กับ โอ้โอ้พอพูดชื่อแฮกเกอร์ตี้แล้ว อืม ติดคอเลยนะแฮกเกอร์ตี้กับฟราบิซิโอนะครับ จะให้เกียรตินักมวยหญิงทั้งสองคนนี้ จะปฏิบัติตัวเขาเหมือนเขาเป็นคู่เอกของรายการนะครับ แต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์กันนะฮะ เหมือนเดิม อ่า ผมไปเรียนมวยมาสองครั้งนะครับ ครั้งละประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ ทุกทุกสิ่งที่ผมวิเคราะห์ไปเนี่ยก็คืออ่าฟังเอา entertainment ฟังเป็นเรื่องตลกนะครับ เพราะว่าผมก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องตลก เพราะว่าไปเรียนมวยมานะครับ ครูมวยเขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะหลอกเตะนะ ให้ยกให้ยกขากันนะ ครูก็เอาอึ๊บครูก็เตะมาปุ๊บ ผมต้องยกขากันใช่ไหมฮะ เหนื่อยครับ ยกขาไม่ไหว เอาสีข้างรับปักเข้าไปครับแบบแต่ครูเบรกนะฮะ ถ้าเป็นสนามจริงก็คือ เอ้าผมโดนเตะลำตัวน็อกไปแล้วนะครับแสดงว่าโอ้มวยไทยมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมฟังเนี่ย เอาสนุกสนุกเอา entertainment นะครับ เริ่มเลย น้องแอมแฟร์เท็กซ์นะครับ มวยหญิง มวยหมัด กล้าทิ้งขวา หมัดขวาแรง เตะเจาะยางดี เตะตัดลำตัวดี หัวใจได้ไม่ทิ้งตัวง่ายๆนะครับ เพชรชุมแพ ไฮแลนด์ยิมนะครับ มีความมีความหลากหลายมากกว่าน้องแอมแต่ว่าอาวุธหลักเลยคือ หมัดนะครับแกออกหมัดได้ดีแล้วก็ footwork จุกจิกได้เพชรชุมแพเนี่ยถ้าเราฟังกันเนี่ยไปต่อยมวยสากลอาชีพได้แชมป์เอ๊ะไปต่อยอะไรแชมป์ โอ พี บี เอฟ เลยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือแชมป์ระดับทวีปนะครับดูเพชรชุมแพต่อยเนี่ย คือ footwork เป็นโยกโยกหลบโยกหลบแบบมวยสากลเป็นนะครับแล้วนวมเล็กนี่โหนวมเล็กนี่ ถ้านวมเล็กเนี่ยเดี๋ยวนี้นวมเล็กใช่ไหมครับบล็อกบล็อกอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคือลอดผ่านหมดนะฮะ บล็อกทางนี้ก็ลอดมาทางนี้คือนวมเล็กมันไม่ใช่นวมใหญ่มันบล็อกใช้ไม่ได้กับนวมเล็กแล้วครับจะหลบหลีกความเจ็บปวดจากหมัดของนวมเล็กเนี่ยมันต้องแบบใช้มวยสากลนะต้องโยกโยกโยกหลบนะโยกหลบยับเพชรชุมแพดอกเนี้ยแกเป็น footwork มี ถอยแล้วสู้ได้จุกจิก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แล้วข้อดีข้อเด่นของทั้งน้องแอมแล้ว เพชรชุมแพเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อ่าสถิติ ที่ผมไปเปิดดูย้อนหลังมาเนี่ยน้องแอมเนี่ยเจอมาสามคนนะครับ มีฟรานซิสกาเวล่านะครับนัดเนี้ย น้องแอมเกือบไป เกือบไป อ่ายกหนึ่งยกหนึ่งนี่ก็ดูเหมือนชนะนะครับ ยกสองก็ดูดูเหมือนจะเฉือนเฉือนมายกสามมันเหมือนจะดูดีเดินอยู่แล้วอยู่ดีฟรานซิก้านี่ แลกกันครับหมัดเข้าคางเต็มๆปับน้องแอมก้นเตี้ย แต่ใจได้ไม่ทิ้งตัวง่ายๆยืนกัน จนรอดมาได้นะครับโอ้โหฟรานซิก้า เห็นน้องแอมชนะไม่พอใจนะครับ อีกคนนึงเจออ่าลิซ่าเบลลี่อันนี้โอ้โหน้องแอมโชว์ฟอร์มดีเลยก็คือต่อยหมัดเข้านะครับปึ้ม ได้ชนะน็อกได้รับโบนัสก็คือนัดนี้ที่เป็นนัดนัดที่น้องแอมแจ้งเกิดนะครับทุกคนได้รู้เรื่องราวว่ามาจากชาวเขามาจากชนเผ่ายังไงนะครับแล้วนัดแรกเนี่ยน้องแอมก็น็อกเหมือนกันนะครับจูงาซีนะฮะชาวฮ่องกงนะครับ โดยรวมก็คือ ฟอร์มถือว่าสามครั้งเนี่ยของน้องแอมเนี่ยสม่ำเสมอและดี นะครับสม่ำเสมอและดีแต่ สิบวิสุดท้ายเนี่ยโดนฟรานซิสกาต่อยคางเข้าไปเกือบเกือบจะจะโดนจับแพ้น็อกและโชคดีรอดตัวมาได้นะครับก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงฮะ ถ้าฟอร์มของน้องแอมเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ยก็คือเหมือนกับว่ายกหนึ่งยกสองแล้วมันพอชนะแหละแต่ถ้าถ้านับ damage เนี่ย คือคือเป็นผู้ชนะที่เจ็บตัวเยอะกว่านะครับ ส่วน เพชรชุมแพเนี่ย สถิติ ONE ลุมพินีเนี่ยมาต่อยครั้งเดียวกับลิซ่าเบลลี่เหมือนกันแล้วก็ ชนะน็อกไปอย่างสวยงามนะครับทั้งทั้งที่เขาเคยเจอกันมาก่อนแล้วนะครับ เพชรชุมแพด้วยความที่แบบ เลิกมวยไปแล้วเนี่ยแล้วผมดูย้อนหลังเนี่ยเปิดดูคู่มัน ฟอร์มเขาดูแบบไม่สม่ำเสมอ นะครับ คือก่อนที่มาคือตอนที่เจอกับลิซ่าเบลลี่เนี่ยโอ้นี่คือดุเลย ดุเลยคือมาถึงปุ๊บแกใส่เลยแล้วฟังฟังสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็บอกว่าเตะซ้ายมาเลยนะเดี๋ยวเขาจะทิ้งขวาเลยแล้วแล้วเขาเดินเลยไม่เหมือนเขาเลยเพราะว่าดูย้อนหลังมาเพชรชุมแพจะเป็นแนวแบบถอยแล้วสู้นะครับแต่เจอกับลิซ่าที่วันลุมพินีเนี่ยคือเดินแหลกเลยแล้วได้ได้หมัดมานะครับแล้วก็ชนะไปสวยงามรับโบนัส นะครับ เพชรชุมแพเนี่ยได้ดูย้อนหลังคือเจอเชอริวกวาสิงคโปร์มวยไทยซูเปอร์แชมป์ ดูช้า ดูช้าดูแบบ ดูแบบไม่คมนะครับ เจอลิซ่าเบลลี่งานเก่าเนี่ยก็ ลิซ่าแบบกอดคอตีเข่าแล้วดูดูแบบดูไม่สดใสดูยุบอ่ะแพ้ไป แต่มีอีกอันนึงเนี่ยที่เจอกับ เซเลสเฮนเซนเนี่ยของเก่าเหมือนกัน ผมดูแล้วผมชอบ เพชรชุมแพมากกว่าผมว่าเพชรชุมแพน่าจะชนะคือเหมือนถอยแล้วดักต่อยได้เยอะกว่า แต่กรรมการก็ชูมือเซเลสเฮนเซนไป นะครับเดี๋ยวเรามาคูมาดู ข้อดีข้อเสียกันข้อดีจุดเด่นจุดด้อยดีกว่าจุดเด่นจุดด้อยของทั้งเพชรชุมแพแล้วก็ น้องแอมนะฮะน้องแอมเนี่ย ข้อดีข้อแรกนะครับ ใจสู้ ไม่ทิ้งตัวง่ายๆ นะครับพิสูจน์มาแล้วกับฟรานซิสกาเวล่านะครับยกสามโดนพี่เลี้ยง เดินพี่เลี้ยงบอกว่าเดินยกสองดูไม่ดีดูถอยแล้วเขาตัวใหญ่กว่าดูทรงไม่ได้ยกสามไม่เดินน้องแอมก็เดินต่อยหมัดแลกศอกแล้วก็โดนพลาดไปนะครับโดนหมัดเข้าปลายคางตรงๆปักเข้าไปก้นเตี้ยฟึบน้องแอมยืนกาดขาแข็งเลยรอดตัวมาได้นะครับ ใจได้ไม่ทิ้งตัวง่ายๆใจสู้ ข้อสอง น้องแอมนะครับสไตล์มวยหมัด กล้าทิ้งขวานะครับน้องแอมเนี่ย เรื่องสรีระเนี่ยเสียเปรียบตลอดตัวเล็กมากนะฮะแต่ว่า โค้ชของน้องแอมเนี่ยโค้ชหมัดเนี่ยเขาน้องแอมให้สัมภาษณ์ว่า ให้เชื่อมั่นในตัวเองหมัดอยู่หนักอยู่นะ ให้ใช้นะครับ น้องแอมเป็นคน หมัดขวานี่คือทีเด็ดกันเลยนะครับแล้วก็ข้อสามน้องแอมดูแล้วผมคิดว่าเขา เขาเก็บอาวุธเก่งเขาค่อนข้างมองเห็นมองเห็นอาวุธนะครับแต่ที่เจอกับฟรานซิสก้าเนี่ยฟรานซิสก้านี่แยบเร็วจริงๆนะครับน้องแอมโดนแยบจน เบ้าตาบวมเลย นะครับ ข้อด้อย ข้อด้อยก็คือข้อจุดจุดด้อยของน้องแอมก็คือกับที่เจอฟรานซิสก้านี่แหละครับ คืนนั้นเนี่ยทั้งคืนเนี่ยฟรานซิสก้าแยบแล้วเข้าตลอดน้องแอมแก้ไม่ได้ นะครับผมก็เลยคิดว่าน้องแอมน่าจะเรื่องระยะเนี่ยคือไม่แม่น ไม่แม่นแล้ว สายตาก็ดูดีแต่มันคืนนั้นมันโดนแยบเข้าตลอดเลยผมก็คิดว่าเเรื่องระยะอาจจะไม่ได้อาจจะเช็คระยะไม่เก่งหรือเปล่า แล้วข้อสองก็คือเป็นสรีระที่ เสียเปรียบติดตัวมาตลอดเวลาน้องแอมก็บอกว่า ชีวิตนี้ไม่ไม่เคยเจอคนเล็กกว่าเจอคนใหญ่กว่าตลอดนะครับก็เสียเปรียบเรื่องสรีระรูปร่างมาตลอดอันนี้คือจุดด้อยของน้องแอมเลยนะครับ มาดูเพชรชุมแพมั่ง เพชรชุมแพเนี่ย จุดเด่นจุดแรกเลย แกมีอาวุธมวยสากล โห แล้วผมแบบชอบมากไปดูย้อนหลังเนี่ยครับ ติด footwork นะครับ พวกมวยไว้มวยไทยเนี่ย เวลาผมเห็นผมเป็นนักมวยไทยที่แบบ มี footwork แบบมวยสากลเนี่ย ผมจะแบบกรี๊ดกราด ชอบนะครับ ดูแบบพอมันเป็นอย่างนี้แล้วดูอาวุธหลากหลาย แล้วนวมเล็กด้วยเนี่ย นวมเล็กเนี่ย ถ้าเป็นไอ ใช้หมัดดีเนี่ยได้เปรียบ โดนเข้าทีนึงเนี่ยมันเจ็บฮะ มันมันมันน็อกกันได้ง่ายๆใช่ไหมครับ เพชรชุมแพมีตรงนี้ เคยดูย้อนหลังเห็นอยู่แบบมีเต้น footwork เข้าไปฟุบฟุบแล้วแบบต่อยได้แบบโอ้ ดูแล้วแบบก็ชอบนะครับ ข้อสอง เพชรชุมแพคือแบบแกมี footwork นี่แกจุกจิกแกถอยสู้ได้ วิธีหลบแยบของเพชรชุมแพนี่คือแบบเช็คระยะเก่งนะ หลบแบบมวยสากลครับ มีมีแบบปัดปัดมือหลบด้วยนะครับ แล้วก็โยกหัวหลบคือทำได้ดีใช้ footwork เป็นนี่คือ ข้อเด่นข้อที่สองเลยนะครับ ข้อที่สาม ผมคิดว่า เพชรชุมแพเนี่ยใจได้ ไอ คิว ดี แกเป็นอาจารย์ นะครับเป็นครูมวยแล้ว แกบอกว่าที่เจอกับลิซ่าเบลลี่เนี่ยแกไปดูย้อนหลังแล้วแกก็วิเคราะห์ว่า ขอให้เตะซ้ายมาเลยแต่แกจะทิ้งขวานะครับเป็นคนวางแผน แล้วก็ทำสำเร็จ ผมคิดว่าอันนี้จุดเด่นของเขา นะ ข้อด้อย จุดด้อย จุดด้อยจุดที่หนึ่งของเพชรชุมแพผมคิดว่าเพชรชุมแพเตะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับน้องแอมเตะแรงกว่าเพี้ยกว่าเพชรชุมแพ เตะได้ ผมคิดว่าไม่แรงมากแต่แบบรบกวนได้แกจะใช้ลูกเตะในการรบกวนคู่ต่อสู้อันเนี้ย นะฮะเลยอาจจะเป็น ลูกลูกหนักของเตะเนี่ย เพชรชุมแพไม่มี พูดจะพูดไม่มีก็ไม่ได้คนธรรมดาอย่างผมโดนไปก็คงแบบพับนะฮะพูดแล้วก็เหมือนแบบแต่ต้องฟังเอา entertainment นะฮะ ไม่ไม่ไม่ได้ไปตัดสินใครนะครับ ข้อที่สองผมคิดว่า เพชรชุมแพเนี่ย ไม่ชอบลุยวงในนะครับอาวุธระยะสั้นเนี่ย เข่าเนี่ย ดูเหมือนเหมือนจะไม่ชอบเจอกับลิซ่าเบลลี่ตอนที่แบบเป็นมวยนวมใหญ่แล้ว ลิซ่ายัดเข่าสำเร็จหลายครั้งแล้วก็แกก็ดูแบบไม่สดใสไปเลยนะฮะ เป็นอย่างนั้นไป อันนี้คือจุดเด่นจุดด้อยของทั้งสองคนนะครับ ถ้าเป็น น้องแอมอยากจะชนะนัดนี้ ต้องทำยังไง นะครับ ผมคิดว่าถ้าน้องแอมอยากจะชนะเนี่ย ถ้าน้องแอมอยู่ในระยะหมัดของเพชรชุมแพเนี่ยแพ้แน่ นะฮะน้องแอมมีปัญหาเรื่องแยบ ที่เห็นกับฟรานซิสกาเวล่าแยบแล้วเข้าตลอด แล้วเพชรชุมแพเนี่ยพื้นฐานมวยสากลอาชีพเนี่ยแกมีแกแยบเป็นถ้าถ้าแกแยบเข้าหน้าตลอดรบกวนตลอดเนี่ยน้องแอมเข้าไม่ติดเนี่ย น้องแอมจะแพ้ เพราะฉะนั้น น้องแอมถ้าอยากชนะ ต้องเดิน จมูกชนจมูกชิดๆกันแล้วพกศอกไปนะพกศอกไปเสยเหมือน รถถังเสยซุปเปอร์เล็กแบบรถพกศอกไปปึ๊บปึ๊บผมคิดว่า ถ้ามีลูกศอกติดตัวไปแล้วเดินติดๆกันเนี่ย น่าจะได้แล้วก็ปล้ำหน่อยปล้ำพอเป็นวิธีจับยัดเข่าหน่อย ถ้าได้เนี่ย สองลูกเนี่ยผมคิดว่า น้องแอมน่าจะได้เปรียบนะครับแต่ถ้าน้องแอมตัดสินใจอยู่ในระยะเตะหรือระยะหมัดของเพชรชุมแพเนี่ยเสียเปรียบแน่นอนน้องแอมเสียเปรียบเรื่องระยะต่อสู้เรื่องรูปร่างตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วถ้าโดนหมัดแยบเพชรชุมแพไปเนี่ยน้องแอมน่าน่าจะไม่ไหวนะครับผมคิดว่า ส่วนเพชรชุมแพนะครับนัดนี้คือ คือเรื่องสรีระเนี่ยได้เปรียบแน่นอน คือยาวกว่าสูงกว่าหนักกว่านะครับถ้าเป็นเพชรชุมแพก็ต้องรักษาระยะไว้ไม่ให้น้องแอมเข้ามาใกล้นะครับแล้วก็เตรียมศอกไว้ป้องกันด้วยเรื่องหมัด ทั้งแบบทิ้งหมัดตรงและหมัดแยบเนี่ยเพชรชุมแพนี่คือทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็เตะรบกวนถ้าวางแผนมาอย่างนี้แล้วก็ถ้าเห็นโอกาสแล้วกล้าทิ้งแรงๆเข้าไปกับนวมเล็กเนี่ยนะครับโอ้ แล้วก็น่าจะเห็นผลนะครับแล้ว footwork มีก็ใช้ footwork ต้องชนะน้องแอมนะครับไม่งั้นชนะคือเหมือนกับว่า รักษาระยะได้ หลบได้ไม่ให้น้องแอมเข้ามาใกล้ๆได้นะครับน้องแอมเข้ามาใกล้ถ้าสมมติว่าตัวเองแพ้ลูกเข่านะครับก็กันไว้นะครับ แล้วก็ป้องกันตัว ก็คิดว่าถ้าทำอย่างนี้ได้คิดว่าเพชรชุมแพน่าจะชนะ นะครับ ส่วน ใครจะชนะนั้นเนี่ยอยากให้ทุกคนเอาใจช่วยให้คู่เนี่ยมัน สู้กันออกมาแบบ ดุเดือดเผ็ดมัน เหมือนคู่เพชรกาฟิลกับคู่ หนุ่มพังงาให้มันเป็นสงคราม ให้ ทั้งสองคนเนี่ยได้โชว์ ทักษะมวยไทยอย่างแบบยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ สู้กันแบบจนถึงหยดสุดท้ายนะครับ ให้มันสนุกถูกใจแฟนมวยทั้งคู่ แล้วก็รับโบนัสไปทั้งคู่เลยเหมือนกับว่าเอาใจช่วยให้คู่เนี่ยคือต่อยออกมาเนี่ยไม่มีใครเสียหายเลย คือชนะก็ดูแพ้ แพ้ก็ดูเหมือนชนะนะครับต่าง ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยถึงแพ้แพ้ก็แบบชนะใจคนดูให้คนดูเอาใจช่วยต่อให้คนประกบคู่เห็นว่าโอ้ยสองคนนี้มันต่อยดีแล้วหาคู่ประกบ ให้ต่อไปนะครับแล้วก็ ให้รับโบนัสกันทั้งคู่เลยนะครับ อยากจะเอาใจช่วย ใน จุดนี้นะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้กับการ วิเคราะห์คู่มวยที่มีดราม่า <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่าเรียกดราม่าเลยคู่มวยที่หนังชีวิตที่สุดนะครับ ONE ลุมพินีเนี่ยมันสนุกตรงนี้แหละครับ ONE Fight Night วันเสาร์เช้าเนี่ยคือมันระดับ top top มาแล้วนะครับทุกคนก็อาจจะมีชีวิตที่เราไม่รู้แหละแต่ ONE ลุมพินีเนี่ยมันต่อเนื่องทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ใครเป็นยังไงเนี่ยประวัติมาเป็นยังไงเนี่ย เรารู้แต่ละคนลำบากมายังไงเนี่ยเรารู้ ONE ลุมพินีสนุกตรงนี้แหละครับ สนุกตรงที่ มันมีชีวิตมากกว่า ขอให้นักมวยทั้งสองคนคว้าโบนัสแตกทั้งคู่นะครับจะเอาใจช่วยทั้งคู่นะครับขอให้แฟนๆมวยทุกท่านเอาใจช่วยคู่มวยคู่นี้ด้วยวันนี้ สวัสดีครับ